เนี่ยน้องน้ำเปล่าเนี่ยทำมาประมาณเอ่อเท่าไหร่
สองเดือนกับอีกสี่วันค่ะ
สองเดือนได้สี่แสนทำ อ่าบินมาจากเชียงรายเลยนะบินมากรุงเทพเลยนะ <laughs> มาเอาทักษะกลับไปได้สี่แสนเลยอ่ะลองเชลลองแนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าทำยังไงบ้าง
ค่ะก็ชื่อน้ำเปล่านะคะชลิดาปากหวานนะคะ ก็เออน้ำเปล่าตอนนี้น้ำเปล่าทำไอ้ Droprich เนี่ยแบบ full time เลยแบบเต็มเวลาเลยนะ ทั้งวันทั้งคืนตื่นแตกตาแตกมาคืออาเอาแล้วนะคะ <coughs> ตอบแชทลูกค้านะคะ แล้วก็ทำมาได้เต็มที่เนี่ยก็คือจริงจังอ่ะสองเดือนกับอีกสี่วันได้ไปสี่แสนห้าแล้วทุกคน
เออสี่แสนห้าหมื่น
ใช่สี่แสนห้าหมื่นบาทค่ะ ซึ่งกำลังจะวิ่งไปอยู่วิ่งให้เร็ว
โอ้โหได้เยอะเนาะอ่ะโอเค
แล้วก็เอ่อก็คืออยากจะบอกว่าคนใหม่อะค่ะ ถ้าไม่ดูไลฟ์เหมือนที่ทุกคนบอกไม่ว่าจะกี่คนบอกก็ต้องดูไลฟ์อย่างเดียวเพราะว่าวิธีการมันมาควบคู่กับวิธีคิดก็คือมันต้องไปควบคู่กัน ถ้าวิธีคิดไม่ได้เหมือนสมัครเข้ามาแล้วไม่ดูไลฟ์เนี่ยอยู่ๆก็แบบออกไปทำอย่างเงี้ยเอาแล้วจะทำยังไงอะเพราะมันทำไม่ได้ เพราะว่าเราอะไม่รู้วิธีการเราวิธีคิดยังไม่ได้เลยแล้วก็จะไปทำเนี่ยก็จะคุยลูกค้าไม่ได้ คุยลูกค้าไม่เข้าใจแล้วจะคุยยังไง ก็คือยังไม่ได้เรียนรู้เลยก็จะไม่สามารถออกไปทำงานได้บางคนทักเข้ามาบอกว่า <coughs> อ่า มีวิธีการคุยกับลูกค้าแบบให้เขาสนใจไหมคะก็บอกเลยว่าไม่มีค่ะ ไม่มีเลยเพราะว่าคนน่ะ เอ่อมันพูดแต่แต่ละคนน่ะความคิดมันไม่เหมือนกัน แล้วก็เราเวลาเราพูดกับแต่ละคนเนี่ยเราก็จะพูดไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการคิดวิธีอะไรก็ไม่เหมือนกัน <coughs> เราก็ต้องแบบว่า โหต้องคุยเยอะๆค่ะ น้ำเปล่าโดนปฏิเสธประมาณหมื่นคนอ่ะ มันเป็นหมื่นคนแล้วอะแล้วก็แล้วทุกวันนี้ก็ยังต้องฝึกฝนอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะต่อด้วยอุ๊ยเขาทำเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ แล้วก็มันอยู่ที่ตัวตนด้วยค่ะ ก็คือเราอะต้องสร้างตัวตน ก็คือเราอะต้องเสนอหน้า เออ เสนอหน้าออกมาอัดคลิปทำคลิปออกมาให้คนหลาย ๆ คนเนี่ยเขาได้เห็นว่า เอ้ย ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ทำอะไรที่ไหนอย่างไร ตอนนี้เราทำ Droprich นะ ก็คือแบบต้องเสนอตัวตนออกไปให้โลกได้เห็นนะคะ สร้างตัวตนบน TikTok น้ำเปล่าจะบอกว่าดีมากนะคะ ใครที่ <coughs> เพิ่งเริ่มเนี่ยเนี่ยทีมน้ำเปล่าอ่ะแต่ละคนสอนให้ไปสร้างตัวตนบนโลก TikTok ค่ะ ก็คือได้ลูกค้าแบบออร์แกนิกอ่ะที่แบบว่ามีคุณภาพแล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นสายแม่ค้าออนไลน์โดยตรงเนี้ยพอเขาทักเข้ามาเขาก็บอกว่าโอเคค่ะน้ำเปล่าคะอ่าพี่อยากเปิดบิลค่ะเนี้ยเขาก็ทักมาอย่างนี้เลย เพราะว่าเราอ่ะได้ลงเรื่องราวเราได้สร้างตัวตนไว้ในช่อง TikTok ไว้ในแบบหลาย ๆ อย่างแล้วเพราะว่าคนที่เขาจะทำอ่ะแน่นอนว่าเขาต้องดูโปรไฟล์เราแน่นอน เนี่ยได้ลูกค้าจากตรงนี้มาเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็เห็นหลาย ๆ คนเริ่มไปทำแล้วก็เออดีดีดีเลยค่ะ <coughs> นี่แหละค่ะ ก็ตอนนี้วันนี้รายได้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบบาทแล้วค่ะ วันนี้
กับกล้องดิผมมึงหมุนอย่างนั้นใครจะดูออก
อ่ะ จบยังไงอ่ะ ก็ได้ก็ลองก็ลองเข้าไปในระบบดูนะคะ ได้หมื่นสี่แล้วก็เอ่อ
ในระบบก็ดู
สิบสี่วันนะคะ
ได้
ก็ประมาณแสนห้าแสนหกแล้วนะคะสิบสี่วัน ก็เดือนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่แสนอืมคิดว่านะ
เท่าไหร่นะ
สามแสนสี่แสนไม่ต่ำกว่าแน่นอนเดือนนี้ค่ะ
สี่แสน
ใช่
ห้าแสนไปเลยมึงมีอันอยู่มึงเนี่ย
อัน
ความคิดอย่าต่ำดิ
<laughs> โอเคโอเคค่ะเนี่ยเดือนนี้ไม่ต่ำกว่าสี่แสนแน่นอนค่ะทุกคน คนใหม่อย่า
กูแล้วนะออกกล้อง
<laughs> คนใหม่นะคะอย่าออกไปทำถ้ายังไม่ได้ดูไลฟ์ไปเลยค่ะดูเลยสิบไลฟ์ยี่สิบไลฟ์ดูแล้วจดไม่ได้จดไม่ได้ดูเฉยๆนะแล้วก็ทำตามด้วยถ้าวิธีคิดเรามา ถ้าวิธีคิดเราได้อะโอ้โหวิธีการมาเองไม่ต้องไปถามใครนะผมไม่ถามใครเลยนะถามพี่กุมนิดๆหน่อยๆพี่กุมบอกอ้าวมึงไปทำดิพี่กุมอันนี้ดีไหมพี่กุมไม่ได้บอกหรอกดีไม่ดีมึงดูที่ตัวเลขนะดีไม่ดีมึงไปดูยอดเอาถ้ายอดมึงขึ้นแสดงว่าดีถ้ายอดไม่ขึ้นเออไม่ดีเปลี่ยนใหม่แค่นี้เลยค่ะ
ทำได้ด้วย
มันไม่มียอดมันไม่มีแบบหลักการตายตัวเลยอ่ะมันต้องลองเองค่ะทุกอย่างเลย ประมาณนี้ค่ะ
เลขตัวตัวเลขจะเป็นคนบอกเองเลย
ใช่ตัวเลขจะเป็นคนบอกเองว่ามันดีหรือไม่ดีเราพูดดีไหมวันนี้ตัวเลขจะเป็นคนบอกคลิปนี้ดีไหมตัวเลขจะเป็นคนบอกเลยค่ะว่าดีหรือเปล่าแค่นี้เลยบอกไม่ได้เลยว่าดีหรือไม่ดี
อืม เออ อ่าฮะ
<laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคน
แสดงว่าจำได้
ค่ะ
โอเคไปขอบใจมากน้ำเปล่าสู้ๆสี
ขอบคุณค่ะ